สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เบลรัตต้าเขามีแพ็กเกจใหม่ออกมาแล้ว เราจะพาไปชมกันค่ะว่าแพ็กเกจใหม่ที่ว่านี้เป็นแบบไหนไปชมกันเลย เบลเลตต้าเขาทำอาหารน้องแมวออกมาในรูปแบบของซุป ซึ่งจะมีแบบ clear soup และ creamy soup ค่ะ แบบ clear soup ก็จะมีสองรสชาติได้แก่ ซุปไก่และซุปทูน่าสลัดผสมปลาโออบแห้ง ซุปทูน่าสกัดผสมโกจิเบอร์รี่ ซึ่งทั้งสองซุปจะเป็นซุปใสค่ะ แบบ creamy soup จะมีสองรสชาติเช่นกันได้แก่ creamy ซุปทูน่าสกัดผสมผักสามสี creamy ซุปไก่และซุปทูน่าสกัดผสมหอยลาย ตัวซุปจะเป็นแบบ creamy soup ค่ะ ทั้งสองแบบนี้สามารถทานเป็นซุป จะเทใส่อาหารเม็ด หรือจะผสมอาหารเปียกเพื่อเพิ่มความอร่อยแก่น้องแมวก็ได้ค่ะ อีกทั้งยังมีประโยชน์ช่วยในการมองเห็นและช่วยให้หัวใจแข็งแรง ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ช่วยการทำงานระบบขับถ่าย และช่วยบำรุงขนสวยสุขภาพดีค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับแพ็กเกจใหม่ของเบลรัตต้าที่จะช่วยให้น้องแมวทานอาหารง่ายขึ้น ครั้งหน้าจะรีวิวของอะไรฝากติดตามชมกันในคลิปถัดไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ